บรรจุภัณฑ์ที่ดีอะเวลาเป็น product เขาก็จะตกผลึกเต็มที่เลยเพื่อที่จะไปวางบน shelf แข่งกับแบรนด์อื่นๆซองอื่นๆที่อยู่ข้างๆกัน พอเขาใช้ product หมดแล้วเนาะใช้เราต้องทิ้ง ก็คือพวกนี้ก็คือไร้ค่าแล้วครับ เราก็แค่ดึงเขากลับขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างตัวตนของเขาต่อไป ผมก็เป็นนักออกแบบ เราก็ไปเจองานเราอยู่ในขยะ เรารู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยเราแม่งบีบงานมาเป็นเดือน เราแค่อยากให้งานดีไซน์ดีๆ มีอายุยาวๆ คือของชิ้นเดียวกัน แต่ว่าประโยชน์ต่างกัน เราก็เอามาทำเป็นประโยชน์ โดยการเล็งเป็นกระเป๋าอย่างแรกทุกอย่างไม่ได้กลายเป็นขยะ ยอดขายแตะแสนตลอดครับ เราสั่งซองเมล็ดกาแฟพวกนี้ครับ สั่งกาแฟมาทานเองที่บ้านซองเขาสวยบรรจุภัณฑ์เขาน่ารักอะไรเงี้ยเราก็จะเก็บสะสมเอาไว้ จนวันหนึ่งมันเยอะมากๆ เราก็เลยหาวิธีว่าจะใช้ประโยชน์อะไรจากมันได้บ้าง เล็งเป็นกระเป๋าอย่างแรกล็อตแรกเราส่งไปให้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ใบ ก็ได้กลับมาประมาณ แปด ใบครับ แปด ใบที่กลับมานี่คือสำเร็จ แต่ก็เสียไปเยอะฮะ มันใช้ได้มันสวย แล้วก็แจกจ่ายเพื่อนเลยครับ เฮ้ยมันไปได้ลองลองทำให้เป็น product แล้วลองขายดู ด้วยข้อจำกัดของซองครับ คือเขาเป็นพลาสติกเวลาตัดเย็บเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัดเย็บหนังหรือว่าเสื้อผ้าหรือผ้าทั่วไปเลยครับขั้นตอนก็จะยากกว่า เราต้องทำความสะอาดก่อน เราต้องขึ้นรูปเป็น pattern แล้วก็มาตัดเย็บอะไรเงี้ยต้องมีซับในเสริมให้ใช้งานง่ายขึ้น แล้วก็เพื่อความแข็งแรงด้วย คือด้วยตัวเขาเองเป็นซองกันน้ำที่ด้านในมีฟอยล์กันชื้นแข็งแรงมากอยู่แล้วครับ แล้วก็บวกกับการตัดเย็บที่แน่นหนาอะไรเงี้ยครับสามารถใช้ได้นาน งานดีไซน์มันเข้าถึงทุกคน ถ้าเกิดคนที่ชอบอะไรแบบเนี้ยไม่ทานกาแฟก็สามารถเป็นลูกค้าเราได้ แล้วก็สามารถเรียนรู้เรื่องราวของกาแฟผ่านผลงานของเราได้ครับ เราก็ทดลองไปงานที่ Art and Craft วันแรกขายไม่ได้ครับ คนอาจจะงง คือมันก็เป็นกระบะเล็กๆ วางกระเป๋ากระจุกกระจิก คือคนก็หยิบหยิบจับๆแหละ แต่ยังไม่ซื้อ เราก็เฮ้ยเริ่มแป้วแล้ว ไม่มีใครสนใจเลย อีกวันหนึ่งเราก็เลยลองโพสต์ในกลุ่มกาแฟงานคราฟต์แล้วก็งานสิ่งแวดล้อมว่าเออเนี่ยเรามี product ตัวเนี้ยวางขายอยู่ในงานนี้นะ เราก็เล่าเรื่อง product ของเราไปงานในสามวันที่เหลือก็คือมากันหมดเลยครับ เราก็จะเน้นเรื่องของขยะครับ คือแต่ละวันแต่ละเดือนนะครับ ร้านกาแฟจะมีขยะพวกนี้เยอะมาก เราก็เอามาทำเป็นประโยชน์ โดยการใช้ในชีวิตประจำวันได้อะไรเงี้ยครับ เราก็เล่าเรื่องไป เพราะว่าแต่ละซองมันก็จะมีความสวยดีไซน์โดดเด่นต่างกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ หลักๆขายออนไลน์ครับ เราจะอัปเดตสินค้าตลอด แล้วก็มีเรื่องราวของสิ่งแวดล้อม เรื่องของงานกาแฟ เรื่องของงานออกแบบ ก็จะมี feed เรื่อยๆเป็นคอนเทนต์ให้ติดตามครับ แล้วก็จะมีอีเวนต์ ด้วยบรรจุภัณฑ์ที่เขาจะต้องออกมาเพื่อปกป้องผลิตภัณฑ์นะครับ พวกนี้ด้านนอกด้านในแข็งแรงดีมากครับ การย่อยสลายก็อย่างที่บอกครับ ก็คือจะมากกว่าพลาสติกทั่วไปประมาณ สอง เท่าครับ ยอดขายเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่หลักแสนอยู่ครับ เฉลี่ยครับ คนกาแฟจะสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่ชอบสิ่งแวดล้อม สามสิบ แล้วก็คนชอบดีไซน์อาจจะรวมๆครับ อาจจะต้องพัฒนา แล้วก็หาวิธีที่จะเข้าถึงกลุ่มคนใหม่ๆ จะแบบเอาไป collab กับวงการรองเท้า เสื้อผ้า หรือว่าเป็นเครื่องเขียนอะไรเงี้ยฮะ ให้ให้มันสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้มากขึ้น แล้วก็อยู่กับผู้คนไปนานๆ ไม่ใช่เราคนเดียวที่เติบโตครับ เราจะมีครอบครัวของช่างที่เราส่งงานให้ตามบ้านครับ คือเป็นรายได้ที่กระจายสู่ชุมชนอะไรเงี้ยครับ